11 พฤศจิกายนนี้เตรียมเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตก อีกเกือบ 2 ล้านสิทธิ์ ส่วนล่าสุดมีร้านค้าร่วมโครงการแล้วกว่า 5.23 แสนร้านยอดใช้จ่าย 7.62 พันล้านบาท นายพรชัย ฐีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าจากการที่ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งครบ 10 ล้านคนแล้วเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2563 โดยข้อมูลล่าสุดปรากฏว่ามีผู้ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์และไม่เริ่มใช้สิทธิภายในกำหนด 14 วันจึงได้มีการเริ่มตัดสิทธิ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 มีจำนวน 1,967,046 สิทธิ โดยยอดลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบและสิทธิที่ถูกตัดในแต่ละวันจะถูกรวบรวมนำมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนอีกครั้ง ซึ่งจะเริ่มเปิดให้มีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกา ถึง 23 นาฬิกา ผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com จนกว่าจะครบจำนวนทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่เคยได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งมาก่อน รองโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวด้วยว่าสำหรับความคืบหน้าล่าสุดณวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 เวลา 12 นาฬิกา มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 5.23 แสนร้านค้าและมีผู้ใช้สิทธิ์แล้วจำนวน 7,161,488 คนโดยมียอดการใช้จ่ายสะสม 7,629 ล้านบาทแบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย 3,888 ล้านบาทและภาครัฐร่วมจ่ายอีก 3,741 ล้านบาทยอดใช้จ่ายเฉลี่ย 216 บาทต่อครั้ง